อะไรนะอึ่งเหรอ อึ่ง
ตกโต
อ๋อตุ๊กแกเหรอ
ใช่
นี่ไม่ชอบเลยตุ๊กแกอะ เป็นสัตว์เดียวที่เห็นแล้วแบบ
เออ
คือสามารถเดินผ่านไปได้แต่แบบ
ขนลุก
ไม่แบบเข้าใจปะเห็นแล้วแบบ
เออ
ถ้าเลือกได้ไม่เห็นดีกว่าเข้าใจปะ
ขนลุก
ไม่กลัวแมงสาบไม่กลัวแมงสาบแบบจิ้งจกตกใจบ้างจิ้งจกตกใจบ้างแต่ไม่ได้กลัวแมงสาบแต่แบบตุ๊กแกเห็นแล้วแบบ
เออ
ลายเอยอะไรมั้งไม่ชอบอะ
ขนลุก อันนี้ไม่ชอบตรงตามันดีเห็น
เออมันดูเหมือนจะแดกเราได้อะ
ใช่
ป่ะ ทำไมภาพดูไม่สวยหรอวะเนี่ยแป๊บนะ เราเปิดสูงอ๋อแล้วไม่เปิดสูงมากโอเค เออเปิดแล้วก็เปิดกราฟิกสูงให้หน่อยไม่ได้เลยดิ ก็ว่าอยู่ภาพไม่ค่อยสวยไปกดแรงต่อตะเล็กมา โอเคสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีสมาชิกเดิมสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็กกิ๊กมีดานแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่เกม LL ไอลีกด้วยนะครับขออภัยที่ห่างหายกันไป2 ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงหนึ่งประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงไป FiveM มาเงินธรรมดาเอาไปทำอะไรดีผมมีเยอะมาก ทำใจ สวัสดีคุณยาโซครับทำอะไรไม่ได้เลยนะทีนี้ทำใจไปก่อน เหินก็ช่วงแรกเหินไม่มีเงินเลยเว้ย ช่วงที่กลับมาเล่นอะตัวละครเหลือเยอะมากก็มันทำตอนนี้อีเวนต์มันมีแค่ซื้อตัวละครอย่างเดียวคุณมันไม่ได้มีอีเวนต์ให้ผ่านอะไรอะอาจจะมีมั้งในอนาคตอะคิดไว้นะ คิดไว้อาจจะมีไม่รู้ อาจจะมีก็ได้ ถ้ามีก็ดีเหมือนกัน
ไป
เราลองเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเวอร์
รอแผ่นหน้า
อะไรนะตะเล็ก
รอมอนิไคเซอร์มา
มอเดไคเซอร์คิดว่าน่าจะมาเผ็ดไม่รู้ spoil น่าจะตรงแหละแต่ ก็ดีฮีโร่ไหนมาก็ซื้อได้เลยใช่ครับเพราะว่าตอนแรกอะเอาจริงป่ะตอนแรกอะรู้สึกว่าไม่แฟร์เว้ย
อืม
ส่วนตัวไม่รู้มีใครมาเล่นทันหรือเปล่าอ๋อ season แรกๆอะครับมันขาย bundle เวลาฮีโร่มาใหม่อะมันชอบขาย bundle รวมฮีโร่ด้วยอะเข้าใจปะ รวมฮีโร่รวมชุดใน bundle เดียวกันอะแล้วก็คือต้องจ่ายเป็น coin แล้วคือแบบ มันก็ไม่ค่อยแฟร์กับเราเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คือเขาก็ปรับใหม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะอุ้ยกูได้ support เหรอ แล้วมาแบนแมวกูจะอะไร สัตว์
เอา มีเหินไปได้บอก
ไว้ชิตาย
อีกทีนึงก็ไปอะ มีเหินโชว์ไปไปเลย
ถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอ้นี่มีนะครับไปเล่นไม่เป็นโอ้โหเฮียราชาล้มสลายอีกแล้ว มันล่มเกิน
ก็มันไม่ฮิต
ซินด้าซับไหม
แล้วแต่ carry พี่ happy ไหมล่ะ
เอาปัญหาของ carry ค่ะ ปัญหาของ carry ค่ะไม่ใช่ปัญหาของฉันค่ะ
ไปมาละ
ไปลำบากกูนะ ไปแอบลำบากกูนะกำลังคิดอยู่ว่าเล่นจันหน้าซับเพื่อนดีไหม
เกลียดออโซ
เราควรไปเล่น sup ไหมหรือเล่น damage จะเอาชนะหรือจะเอาขำๆ
damage ไปเลย damage ไปเลย
เอาชนะแล้วกัน เอาชนะเอาชนะ วีโก้พี่คิดว่าไงตัวมันโกงไหมเหมือนเดิมครับอยู่ที่คนเล่น อยู่ที่คนเล่นยังไม่เคยเจอตั้งแต่เล่นมาเอาตรงปะ ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยเจอเลยอะยังไม่เคยเจอคนเล่นเก่งเลยอะ เจอแต่ฝั่งตรงข้ามเขาพอจะเล่นได้แต่พอถึงเวลาจริง เขาก็แพ้อยู่ดีอะเพราะว่ามันเกมนี้มันใช้ teamfight อะเธอ เกมนี้มันใช้ teamfight ไม่ teamfight ไม่ไหวครับ
วันนี้เหรอ
ไม่มีเวทนะ
มาเลยมาเล่น เล่นไป
เสียดายตานี้จังน่าเล่นเวทว่ะ
บอกแล้วเล่น damage ไปเลยไม่เชื่อ
เมื่อกี้น่าเล่นซินด้าว่ะเอาจริง
<laughs>
เสียดายว่ะเฮ้ย
การเล่น
อูวะฮะเย่โอ้โห damage หนักมาก อ๋อไม่เล่นอาเดนให้นะไม่เล่นตีไวให้เล่นแต่โซลิงเนาะ โซลิงเกาะ
อือฮึ
โซลิง Harmonic โซลิง water Harmonic ครับ อ๋อ
พัสโลไหมล่ะ
ตาเล็ก ตาเล็กตาเล็กน่าต้องเล่นตาเล็กน่าต้องเล่นเพราะ damage อยู่ตัวเดียว ตาเล็กน่าจะต้องเข้าไปจริงๆอะตาเล็กน่าต้องเล่น for hard ทำไงจะตกใดแล้วเจอทีมเลี้ยงควายทำไงพี่จะตกใดแล้วเจอทีมเลี้ยงควายไม่ต้องแปลกใจโฟกัสฉันเคยตกมาแล้วจบ การรีวิวจ้า
ช่วงนี้แต่ผู้เล่นใหม่คนโง่ๆเพียบเลย
จริงเกิด 5 ตัวถ้าเล่นไม่แยกรวมก็แพ้สุดท้ายใช่ต่อให้เขาเกิดมันก็เท่านั้นอะ
แยกกันเล่นก็จบสิ้นนะทีมนู้น ขึ้นลนสงบไปนี่
ฮาซูวิโช อูวะฮะเยตาเนี้ยต้องเก็บไว้นี่เว้ยตาเล็กต้องเข้าไปถึงจริงอะ
ไม่
กันเวท
แย่อวกาศ
ตาเล็กเล่นไม่ยากเว้ยตาเนี้ยตาเล็กเล่นไม่ยากเลย กันเวทสักชิ้นหรือไม่ก็เล่นไอเนี่ย
ไม่ใช่
เล่น for hard ก่อนใช่ปะ เอ้ยไม่ใช่
เล่นไม่ขึ้น
ฮาร์สติลก่อน ฮาร์สติลรองเท้ากัน
ใช่ ถ้าจะติวไฮด้า
กายภาพ
ถ้าติวไฮด้า
พี่ตกมาเป็นเพื่อนก็ดีนะไม่เอา กว่าจะหลุดขึ้นมา เยอะบะ ฟาเด ซอนซอนซอน ซอนซอนซอนเย่ อู้อู้อู้
ลอย เลือดกาเลนนี่
คือจะเอาให้ได้ดิ แล้วแต่ อ๋อแป๊บนึงนะมีใครเอาสแกนวอร์ดมาเหรอ มีใครเอาสแกนวอร์ดมาไม่ใช่ไปเอานี่มา โอเค
อืม อะไรสแกนวาด
เป็นไรอะไป
เปิดเฟิร์สเหรออืม
ไม่เอาก็ได้ค่ะเงินไม่ติดอยู่แล้วเนาะ ตลก
Breathlessly.
กูก็จะเอาอยู่ดี30 บาทกูไม่แคร์หรอก <laughs> จบ จบเป็นไร เป็นไรเอ่ย เป็นไรเอ่ยอย่าเก่งจ้ะอย่าเจอจ้ะ จบจ้ะ เข้ามาดิ เซโลเค ยังโรด รูบีดีดาโด
Leisurely.
แป๊บนึงนะไอ skill ของไอ้นะไอ้ที่มันไม่น่าเป็น cancel เหรอวะ
พายุจันนา
เออพายุจันหน้าไม่นับเป็น cancel เหรอ โอ้ยไปไอ้เหี้ย
Swiftly.
อร่อย
Ally slain. Enemy slain. Upon the wing.
กูแฟดค่ะกูไม่เล่น จะเล่นทำหาเล่นไปก็ตายดิพี่กด5เหรอกด2ครับ กดดูโอครับตอนนี้
ไม่ตายอีกแล้ว
กดดูโอดีเจ้าดีญี่ปุ่นครับพี่ตก แป๊บนึงไม่นอนกันหรอพรุ่งนี้มึงไม่มีเรียนทำงานไม่มีอะไรกันเนาะ
กาเลนแม่งแฟดเลย เอาที่กาเลน
ตาเล็กอะ
โมโหแล้ว
ควรกลัวไอ้นี่เว้ยควรกลัวเล่นโซ ตัวเดียว จริงจริงนี่คิดว่าไอ้นี่ลำพังอันนี้ก็ไม่ไหวแล้ว ลำพังฟอร์ฮาร์ดอันเดียวจริงก็เหนื่อยแล้ว
Is upon me.
รู้เยอะนะอีดอก อุ้ยขอโทษค่ะ
Killing spree. Breathlessly.
ที่มาซอยเก ละละละเลิฟยังโรด ปั๊ม ปุ๊บอะไร
By your command.
ไม่ทันจินดอกสุดท้าย จินไม่ทันดอกสุดท้ายอะไม่ทัน ทันด้วยเหรอวะ โอ้ baby love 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 ยังรถ
เกลียดการ เอ อ
ลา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 ยังรถ
Upon the wing.
กลับบ้านดีกว่ามันหมด จริงๆไม่ได้อยากเล่นแต่ก็ดีละ ปวดขี้
Breathlessly.
<laughs> แป๊บนึง ใจรัก ชื่อเขาใจรัก
The tempest is upon me.
วอโซลง
ลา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 ยังโล
Swiftly.
โลฮาเก อ๋อเอาโซ อ่ะ ลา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 ยังโรส
With ease.
จีนซูมแล้ว ซูมฉ่ำคำหอมแล้วมึง
Tranquility.
อุ้ยต้องกลับมาเนี่ยลืมเหตุลืมมองวีโก้วีโก้ไว้เอ้ยไม่ใช่วีโก้ลืมมองป่า
Breathlessly.
ตะเล็กเสียงเกมเข้าอ่ะ
โอเค การเล่นมันแรงเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ดูของดิตะเล็กเขาได้ของแล้วอะตะเล็กก็ไม่ได้เลย
กลับดีกว่าปล่อยป้อมบนแตก
เดี๋ยวเราได้โซลิงจริงเหรอทำไมป้อมแตกเลยเหรอ
On the wind.
ไม่ได้มีดูดเลือดเลยเหรอ
ก็มันดันในบ้าน ดูดเลือดไม่ทันมันเด้งเลือดเองได้
จะบ้า
Killing spree.
บอกแล้ว
มุนโดแพเวกาเลนจะบ้าตาย
แพ้ที่ ทางการเล่น damage มันเรื่อยๆไง ลาเลียสก็สบายหน่อย
เฮ้ยถอยดิรออะไรอะ เชี่ยทำอะไรของมึงเนี่ย
<laughs> หิวหิวหิว
ไม่ใช่หิวหิวเว้ยคือไม่ได้ไม่ไอโยเนะเมื่อกี้
With
คิดว่าจะคิวได้เหรอ
ease.
ออโซมา กำลังไปช่วย
Upon the wind.
หูตาเล็กเยอะว่ะ
ไม่เป็นไร
ถอยทันก็คือทันแป๊บนึงปวดได้ปะ
ปวดได้ตาย โดนการเล่นดาบเสียบปวดตาย แรงไปไหนการเล่น แล้วเวโก้
มีตัวมา
เวโก้ทำไร ทำไม่ได้นะ ไม่ได้ ได้อยู่
ใช่
เราได้มังกรเอาลิฟต์ด้วยไหม
เพลงที่แชร์มาคือสุดเพลงที่แชร์มาคือสุดคือเพลงอะไรวะ เพลงอะไรวะเพลงที่แชร์มา ไอเวียโก้กดไอ้นี่ไวเกินไม่เวียโก้กดไอ้นี่ไวเกินไวจริง
เอ้า
ไอ้นี่มาวะการเล่นมาวะเฮียไม่ทัน ไม่ทันช่วยไม่ได้แล้ว ต้องถอย วีโก้เล่นเป็นนะแต่ก็ยังไม่ดีพอ เล่นดีแต่ยังไม่ดีพอ เขาลั่นเหมือน แต่ก็เข้าใจได้แหละ น่าจะโลกอะลั่นสมัย
โอ้อยู่นี่ มันรีบปล่อยเงาไปอ่ะอยู่นี่หล่น
ไม่โยเนก็เล่นแปลก โยเนฝั่งเราอะเล่นแปลกเหมือนกัน
เอาเข้าไปเอา
ไม่ทัน เล่นเหมือนฝึกกูจะบ้าตาย กินไลกินไลกินไลกิน
ไม่ได้แล้วเสียสาม
ไลกิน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 
For tranquility.
ไม่ต้องมาเฮ้อเลย
เฮียไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะจริงอันติมา เล่นด้วยได้ไหมได้ดิ พ่อลุยด้วย มึงไม่นอนกันไง
เลือดสู้การเล่นไม่ไหว
มึงไม่นอนกันไง
โอ้
Middle turret is under attack.
หนูไม่ชอบซับตัวนี้เลยค่ะ พี่ชอบนะคะเพราะพี่ขายเซ็กซี่จบ
Upon the wind. By your command.
เก่งให้ตลอด บ่อเลือดแพ้กาเลนได้ไงไม่รู้เลยจริงจริงๆไม่ควรแพ้ด้วย ไม่รู้ว่าไปชนหรือไปอะไรเพราะจริงๆนี่ว่าปลาแค่นี้ก็ได้นะ
ยัง
ปลาแค่อีโต้ตอดไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าไม่โดนก็โดนหักเลือดอะ
ปลาแค่อีโต้ทิ้งไปเลย
ถ้ามันไม่โดนนะมันจุกเป็นนะ
จูกโดนก็ไม่ต้องยุ่งกับมันดีก็ถอยมาดิ
With peace.
จริงอีกละ โอ้ยโยนเนะไอ
Have been slain.
<laughs>
จิน run damage ไม่ทันด้วยโอ้ตายกันหมดบอมบ้าสวัสดีคุณบอมบ้าครับสวัสดีคุณบอมบ้าสั่งเลยครับสวัสดีครับ ขอเพลงเทเลอร์มิจิหน่อยน่าจะลิขสิทธิ์ ไม่น่าได้น่าจะลิขสิทธิ์ พี่เหมือนลุงลงมากครับลุงลงคือใครวะใครคือลุงลงวะ ครัวลุงลง มึงต้องเอาสักลงไอ้จัดลงไหน บอมบ้าอิสกากาสบอมบ้าอิสกากาสคืออะไรวะจัตุรงค์จกมกกูเหมือน สวย
หายไป
เฮ้ยวีโก้ damage มีอยู่นะเอาดี
แรง
มี damage อยู่ไม่แย่
บอกการเล่นหาย
จริงเริ่มเกิดอะปัญหาแล้วนะบอกก่อนนะ มังกรไฟ มังกรไฟ นี่วันนี้ตายแบบนี้อีกแล้ว หมายถึงไม่ชอบเจค่ะที่เล่นซอฟ สัตว์ชอบหน่อยไม่ต้องชอบเยอะแต่ชอบหน่อย ชอบบ้าง ชีวิตหัดมีความชอบบ้างลูก เราได้โซลิงกำลังคิดอยู่ ธงแดงก็น่าสน ตัดเลือดก็น่าสน
ไปดิออโต้
ตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ในช่วงการชั่งใจอยู่ว่าจะเล่นอะไรดีจบ
โอ้ยเอา อี โอ้ย
เจ๊โชว์อะสิวชอบเลย stream บินนะคะ สรรหาค่ะ
ไป ผมหน้า
ถ้วยเขียวขาดอีก1,200 ครับไม่รีบ
เรียกุ้ง กีรัต ยืนตีตั้งนาน แท้ที่จะไปเอาไป
น่าจะเสีย น่าจะเสีย บาลอนอะ
เดี๋ยวบาลอนอะ
The tempest is upon me.
แท้ที่มันจะไปเอาไปมันมาเอาตัวเดียวผมออโซ เพื่อ
แฟดไม่ได้ต้องแฟด
ตั้งใจ
ไม่ได้ต้องแฟด
โมเซนฮาร์ดก่อนแล้วค่อย ตัดเลือดจำเป็นไหมนะ จำเป็นอะ
ไอโยเนยูนิ่งแล้วอะ loser สุดๆ
อืม
อยู่ในวงดิอยู่ในวงดิฮิวเลือดให้อยู่อะ สวยทำไม
ยิงมัน
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้วตาเล็กก็ดักบนดิดักบนดิ
แกอยู่กลาง วาร์ปใส่ด้วยเวน
ไม่มาคิดว่า warp ทัน สวย
หน้า
เดี๋ยวมังกรครับสวยแล้ว
ผมต่อ
คนอื่นอาจจะไม่บินแต่ถ้าเจ๊บินชัวร์ระบบกลัวกูบินแน่ ทุกวันนี้กูก็จะบินอยู่แล้วกูติดปีกกูแล้ว ไม่มีใครเคลียร์ creep เลยเหรอหลายรอบแล้วอะปล่อยฉันเคลียร์ creep คนเดียวเลยอะ
มันเคลียร์คีย์บนอยู่
ช้าช้าช้ากำลังคิดอยู่ ตัดเกาะก็น่าสนอยู่นะ การเลนมีเกาะขาวใช่ปะหรือไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไปมีปะ ตะเล็กนิดเดียวสวย
จริงเกือบตาย
อุ้ยเฮียเกือบ
ถ้าการเรียนไม่มายุ่งนะเรียบร้อยอ่ะจริงอ่ะไม่เหลือ
ต้องการตัดเลือดไหม
นะ
ตะเล็กออกไปแล้วนี่ตัดเลือด
ผม หมดตัดเลือดแล้ว
มันเล่นตัดเกาะให้
ที่ไหนที่
เพราะว่าไม่มีของอะไรออกแล้วอะหรือได้ธงแดงหรืออยากได้ธงแดงมากกว่า
แล้วแต่พี่หง
ธงแดงก็ได้ ธงแดงก็ได้ ขยันเล่นมากค่ะมันเริ่มประมาทแล้ว ฝั่งเราก็ประมาทฝั่งเราประมาทแต่เริ่มเลยฝั่งมันเพิ่งเริ่มใช่ป่ะฝั่งเราเริ่มแต่แรกเลย
พี่ว่ามุนโดเล่นไม่ได้ เฮหา โยเน่เล่นเออเออผีเข้าผีออก
สแกนวอร์ด
เข้าแล้วนะ
ดีแล้วอันติไปแล้ว ตัวเล็กระวัง
ดึงต่ออยู่
สวยนะอันนี้สวยสวยชิบหายเลยสวยเลย
เอาโตไปไหนอะ เออเออการเลนเอาอะไรไม่ได้ก่อขาวเด้งเยอะโคตร
เออจบ ดันกลางเลยดันกลางเลยจบได้ ประมาทนะก็ขิดไปซะตะเล็กชน จบได้16 นาทีแล้วจบได้จบได้ อยู่ให้จบเลย จบ MVP โยเนะมึงโยเนะเล่นดีแล้วก็เล่นในเวลาเดียวกัน ทอร์นาโดคิกซี่มากๆสุดๆ
เอ้ยในการที่นี่บอล
เหมือนเล่นไม่ดีใช่ปะแต่เล่นดีแล้วก็เล่นไม่ดีในเวลาเดียวกันเลยโยเนะ เล่นแบบ
ผีเข้าผีออก
อะไรวะตอนแรกอะไรวะสักพักหนึ่งเล่นได้อีกแล้วสักพักหนึ่งเล่นไม่ได้อีกแล้ว
เห็นหน้าได้ พี่เหินได้
I wanna know I wanna know no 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 ควร
อ๋อ นี่มัน main top lane นี่หว่าการเลน สีทองด้วย
มา ลุยด้วยลุยด้วยพวกมึงไม่เสียดายดาวกันเนาะ หรือพวกมึงไม่นอนกันเนาะ ไม่คิดว่ากูเสียดายดาวมั้งเหรอ
การเลนมา
รับของสักครู่ครับ
อยู่บนโลก
รับไปก่อน
การเลนมันก็เล่นทีมอยู่นะ แต่ทีมมันไม่ไหว
เหลือชนะ 2เกม เหลือชนะอีกเกมนึงไปไหนวะ อาซานามิกา ไอช่องนี้มันเปลี่ยนรูปไม่ได้เหรอวะ I wanna know no no no
ทีมเยอะ
นี่ไงพาไปได้นี่ไงพาเป็ดไปได้
เนาะ
diamond แล้วว่าเก่งเกินกู diamond นานแล้วค่ะกูค้างที่ diamond นานแล้วค่ะ แล้วจะครบ5ไหมอะ แล้วจะครบ5ไหมถามแค่นี้จะครบ5หรือเปล่า ไปได้ทุกเลนไม่ติด
มีฮะ
ขออีกหนึ่งที่ได้ไหมจ๊บ ไปได้ทุกเลนซับก็ได้ป่าก็ได้ไปได้ทุกเลน KICKMENOW มัน เท่อยู่แล้วครับ KICKMENOW มันเท่อยู่แล้วครับมันไปได้ทุกเลนอยู่แล้วครับผม มันไปได้ทุกเลนอยู่แล้วครับผมจะไปป่าไหมครับไป sup เหรอปล่อยกูไปป่าได้ไม่ติด ไหนบอกจะไป Challenger season ไหนล่ะ
ไปแล้ว
แล้ว เราเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆอะแล้วผู้ชายทั้งตี้อะ งง no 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 no
ใครไม่กด
ตีเขาหรือเปล่าอะไรตีเขาไม่ใช่ว่า อาจจะเจอเยงเหยาก็ได้นะเวลานี้น่าจะนอนกันปะไวลิฟไทยแลนด์อะ
โอ้บางคนมันก็ดีแบบ คนไม่ดี
เวลานี้เจอโปรพี่เจอโปรพี่เจม
มาแล้ว
เจอโปรเจกต์เอาเจไม่ใช่ผู้ชายหรอไม่เป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงแท้ด้วย อยากเล่นลิเลีย อย่าแบน อย่าแบนลิเลียหนู เล่นแมวปะ support ไม่รู้ ไม่ต้องแบนแมวก็ได้นะ ไม่ต้องแบนแมวก็ได้นะ ลีซินไม่เล่นหรอ
แบนไหม ไป รำคาญ
ทารอนเคน คินเด็ดได้หมดเลย
ไป แล้วแต่
แล้วแต่ อ๋อเป็นแบนลิเลียหนู
จี
เป็นซึมเศร้าละ
ไอโก มะเร็งท็อปเลนอยู่
เล่นอะไรดีวะกำลังคิดอยู่ Hey boy
โบราณป่าไง
อะไรนะ
จับมือใหม่โอลาป่า
ไซตามะค่ะไซตามะคือตัวอะไรอะคะ หลงเจ๊เหรอวดียานิสาค่ะ
แอด ดาเมจทันไหมทันอยู่แล้วมั้ง
Yes sir yes
เบต้ากินเหรอพี่
หึอะไรอะ
มีแต่จับแต่กิน เบต้าเก่ง
ตัวอะไรอะ ลาคาน
กิน
ไม่นะ จินฉันก็ยังว่ายังมีปัญหาเรื่อง damage ยังไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น
ไม่แต่แรกกับ support นู่น
ไม่มีเว
โยเนะ มันจะรุดเวทได้อยู่
คาม่านอติ คาม่าเปล่า
โอ้ย
อ๋อ yes
ไม่มีจะได้เล่นวาลาท็อปเลน
แม่ก็ได้
เฮ้ยอินเดีย
Yes sir yes
ตัวอะไรดี คนอินเดีย
So yes.
ไม่เอาเกม ลีน
เทสแบบแอมแอม Yes sir yes
อ๋อสกินน้องคุณรู้ <laughs> เราเป็นคนจนนะโยนี้
หมีได้ไม่ติดเลย
จ้วงหมีเข้าไหมนะ
นะมีแอชไงแอชก็ได้โยเนก็ได้ มีนอติลุสอีกชิวมีเธออีก
ไม่รวบหมีนะรวบอิเลเลีย
หมีอะไม่ใช่ปัญหาเว้ยปัญหาคือเคลียร์วอร์ดให้ด้วยค่ะ ไม่เคลียร์วอร์ดให้แจกบัตรทุบหลังนะคะ
ไม่ไม่หน้าที่ผม
มันต้องฟาร์มไปก่อนวะบู บูปะ
แล้วแต่เลสก็ได้มูก็ได้หินก็ได้
Yes or yes
ผมฟาร์มหินผมทันปูบนตลอด
ฟาร์มบูดีกว่า
แล้วแต่พี่เห็น
ฟาร์มบูดีกว่า mana จะได้เหลือๆด้วย ฟาร์ม หมาป่าก่อนแก๊งหมาป่า
ทำไมไม่เริ่ม ตกไม่งั้นก็บู